แล้วก็อย่าก่อเรื่องอีกล่ะ
เรื่องพ่อแกต้องขอโทษด้วยนะ ฉันเลี่ยงไม่ได้ เพราะพ่อแกช่วยเอกจัดฉากฆ่าลูกสาวฉัน
พ่อผมไม่ได้จัดฉาก
เอ๊ะแกนี่ ฉันจะอธิบายหรือพูดยังไงแกก็ไม่ยอมฟังเลย แล้ววันนี้หายไปไหนมา
ผมโดนจับครั้งเดียว
เออ แกก็ดูเป็นคนเจ้าอารมณ์นะ ไอ้ที่จะฆ่าคนมันก็ไม่แปลก แต่ฆ่าใครล่ะ
ให้ผมช่วยไหมหมอ
เฮ้ย อย่าให้ผู้คุมสังเกตเห็นหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฉยเว้ย เฉย โอ้ย เรายอมบอกเขายัง
คนที่ผมฆ่า คือผู้การเอกพจน์
แกฆ่าเอกเหรอ ฆ่าทำไม
เพราะผู้การเป็นต้นเหตุ ทำให้พ่อกับผู้แฝดผมตาย แล้วเพื่อนผมอีกสองคน ผู้การต้องชดใช้
ตำรวจฆ่ากันเองมันมีตั้งหลายคดี แต่ทำไมคดีแกนะมันต้องปิดเป็นความลับด้วย
ตอนนี้ภาพลักษณ์กรมตำรวจกำลังย่ำแย่ผู้ใหญ่ก็เลยสั่งปิดข่าวเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน บุกไปยิงหัวหน้าตายคาห้องทำงาน เพราะหัวหน้าตัวเองจัดฉากคดีฆาตกรรม ถ้าข่าวนี้หลุดออกไป ภาพลักษณ์กรมตำรวจ ก็จะย่ำแย่ลง
ศศิน นี่ฉันอยู่ข้างนอกผมจะเลี้ยงเหล้าคุณ
เนื่องในโอกาสอะไร
ไอ้เอกพจน์มันสมควรตาย เพราะมันเป็นคนเลว
คนที่สมควรตาย ก็คือหมอ
ปกติ ผมไม่ยอมเป็นที่รองรับอารมณ์ของใครนะ แต่วันนี้ ฆาตกรที่ฆ่าเอกพจน์ผมยินดี
ในเมื่อผมเป็นหนี้บุญคุณหมอ งั้นผมขอทวงบุญคุณเลยแล้วกัน หมอต้องเอาไอ้ฆาตกรที่ฆ่าคู่แฝดผมเข้ามาอยู่ในคุก
งานของผมมันยังไม่สำเร็จลุล่วง ผมต้องสารงานของผมต่อให้เสร็จ
ตื่นได้แล้วหมอ ต่อให้หมอฆ่าคนตายทั้งประเทศกรมตำรวจก็ยังอยู่
นี่ คุณยิงเอกพจน์กี่นัดอะหมดแม็กเลยป่ะ
คู่แฝดผมโดนคนของหมอยิงตาย ผมอยากรู้ว่า มันล่อคู่แฝดผมออกมาได้ยังไง หมอเล่าเรื่องของหมอ ผมจะเล่าเรื่องของผม การครับ ผมพยายามหลอกล่อถามหมอทุกวิธีแต่หมอก็ไม่ยอมปริปากพูดเลยว่าฆาตกรคือใคร
ศศิน คุณจบภารกิจนี้ได้แล้วนะ แดนประหารมันเสี่ยงและอันตรายเกินไปคุณเชื่อผม
ผมจะขอเสี่ยงเป็นครั้งสุดท้ายครับผู้การ